มันร้อนครับ แกมาดูคูต้าครับ ขับไป <laughs> จะมีนี่ วันนี้คือมีแต่เสื้อทำงานครับหลิวรถไถซิ่ง เสื้ออันก็ใส่เสื้อหลิวรถไถซิ่งครับ ดินมันแข็งแล้วก็ มันก็เป็นทรายแล้วก็ผสมดินนั่นแหละ ดินเหนียว วิ่งเร็วไม่ได้ครับสะเทือนตับมันรถมันกระดก ดูซีอันครับ วันนี้ไม่มีจม ฐานใหญ่มากชอบมากเลยฐานนี้ การแทงมุมครับ นี่ขนาดฐาน 24นะครับ เกือบจะไม่เข้า เสียอันเขาจะเก็บ3รอบครับ อันนี้รถไถใกล้กันหลายคันครับ แล้วก็ L50 อยู่ทางนู้นครับ แต่เป็นผานกระทู้ครับ แต่รถเสียอันเป็นผานธรรมดา อันนี้น่าจะไม่จมครับเพราะว่านาที่ ว่าจะจมไถก่อนแล้ว โดยเร็วรถไถซิ่งครับ รถแชมป์ นี่ครับมันนิ่งรถนะครับ แล้ว เมื่อกี้เอาไว้นี่ ที่สองหาย สองหายสองกระต่ายครับ สองกระต่ายก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้ โอ้เข้าลึกอยู่นั่นนี่ ฐาน24ครับ มันก็จะนืดๆหน่อย ลึกมาก ลึกกว่าแชมป์มันนี่ ถูกต้อง สรุปที่ไทย มีรถไถมันไถก่อนนะครับแต่ก็ไถนานครับหญ้าก็เกิดขึ้น รอบเท่าไรรอบ 2,000 ไหม รอบ 1,500
คนปีนคนไปได้
อ๋อ 1,200 1,300 ครับเบาๆ
ว่าเรื่องบ้านแพง
<laughs> ขับเร็วไม่ได้ครับมัน นี่ครับนั่นครับ รถเสียอันอยู่ฝั่งนู้นครับนี่ ข้างหน้าเรา เราวิ่งจี้ตูดมาตลอดครับ <laughs> เพราะเขาใช้ไฮ2ครับแต่แชมป์ใช้แค่ไฮ1เนาะ แผ่นดินสะเทือนมากครับ ใช้เลนไวครับ เดี๋ยวก็เกือบเสร็จแล้วครับ14ไร่จิ๊บจิ๊บถ้าไม่มีจม <laughs> ไม่น่าจะไม่มีจมนะวันนี้ ไปเก็บไปเก็บ ทำงาน2งานครับ ได้งานเร็วมาก ดูฝั่งคูโบต้าฝั่งนู้นครับ ดู ทำงานคนเดียวครับ งานช้ามาก ก็หญ้าเยอะหน่อยครับ แชมป์ก็ใช้รอบ 1,400 1,500 ครับนี่ เห็นไหมเนาะ โควต้าครับทางโน้นโควต้าใช้ไฮ2ครับ แชมป์ไฮ1ยุ่ยอยู่ ตาฝั่งโน้นครับ น่าจะรอบเดียวหมดมั้ง ต้องวางแผนครับทำงาน2คัน จะ ภาพจะไม่นิ่งหน่อยครับเพราะว่า มือถือครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ จะพวงมาลัย ป้า ทำงานครับวิ่งเบาๆครับ ทางขาแล้ว นะถอยใหม่ก่อน ตามกันไปติดๆครับ คนเยอะมาก ดินมันแห้งแล้วครับ เดี๋ยวก่อน เออจะลุ่มเลยครับ ฝุ่น ดินเริ่มแข็งแล้วครับ เสีย ได้ครับ แล้วก็แชมป์ของเราครับตู้เอ๋โอ้ย งานนี้มีสะเทือนดับ เพราะว่า วิ่งเร็วไม่ได้เลย สะเทือนมากเลยครับ มันไม่เสมอ นี่เราก็จี้ตูดเขาตลอดครับ โอเคครับ ตอนนี้กำลังพักกินข้าวครับนี่คุณแฟนอยู่ทางนู้น นี่เสียอันครับ มีแต่เสื้อดิวรถไถซิ่งนะครับวันนี้ เอาเรียนวายเนาะ ก็จอดคู่กันครับ มี FC อยากให้จอดคู่กันเทียบกันดูครับ ตู้แอร์อันนี้ของ คูโบต้าจะใช้ ผาน 24 นิ้ว 6 ใบ ส่วนแชมป์ 40 แรง ใช้ผาน 22 นิ้ว 6 ใบ
หนูบอกว่าให้เอาไปเทิร์น
โอเคครับนี่ เมื่อกี้โทรศัพท์ร้อนนะครับ เทียบกันเดี๋ยวผมจะ พาดูรอบคันครับ คูโบต้าครับ L50 SP รุ่นใหม่ครับ รุ่นใหม่นี้จะมี นี่ ถ้อยเสีย นี่ครับเรามาเดินดูรอบคันกันครับ คลิปนี้ก็จะมีการตัดเยอะหน่อย นี่ L50 18 SP ครับ ของเสียอันครับอยู่นู่น จะใกล้กันเลยครับ อันนี้40แรงนะครับ แต่ใหญ่มาก เท่ากันเลยอย่างหน้า แต่ ความกว้างของล้อเนี่ย เจียมน่าจะใหญ่กว่านะ นิดหนึ่ง นี่ใกล้เคียงกัน เดี๋ยวเราจะวัดอันนั้นให้ดูครับ ผานครับผานหลัง นี่เราจะไปเร็วๆเลยเพราะว่าโทรศัพท์จะร้อน นี่ผานหลังครับ CMT นี่ความกว้างไม่ได้เอาตลับเมตรมาครับนี่ เอาไม้อย่างนี้นะเอา นี่ครับขนาดนี้นะครับ ของ CMT นะครับ แล้วก็มาวัดของช้าง ตราช้างครับ นี่ เลยครับ ความกว้างของ ผานของ CMT จะกว้างกว่า นี่ สี่อันครับ โอ้ลมเย็นสบายครับแอร์เย็นมากเลยตอนนี้ <laughs> มีกระจกมองข้างครับ แต่ห้องโดยสารของแชมป์จะกว้างกว่า มีแค่นี้เอง
ว่างอะไรหนูขึ้นแค่ไปนั่งก็ได้
โอ้นั่งได้คนเดียว <laughs> วันนี้มา2คันครับ ตอนนี้ก็ช่วงพักเที่ยงครับ เกือบเสร็จแล้วครับ มา2คันได้งานเร็วมาก
เลยมาให้บองให้ขึ้นเงิน
นี่ก็รถไถหลายคันครับนู่นทางนู้นก็นิวฮอลแลนด์
เดี๋ยวปิดได้
นิวฮอลแลนด์ครับทางนู้น แล้วก็ทางนู้นนี่คูโบต้า